พิธีบูชาข้าวพระ วัดพระธรรมกายอิบาราขิ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พิธีในภาคเช้าเริ่มต้นขึ้น เมื่อกัลยาณมิตรสมพันธ์มลิวงศ์และกัลยาณมิตรนิตยามาสึคาวะนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
วิถีปฏิบัติอันงดงาม ดังย้อนยุคพุทธกาลให้บังเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อสาธุชนจากจังหวัดอิบาราขิและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันประกอบพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ สร้างปิติสุขให้เกิดขึ้นจากการสั่งสมบุญในวันนี้ จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่พระอาจารย์ ยังความปลื้มปิติทับทวีในบุญอย่างไม่มีประมาณ เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกๆท่านจึงพร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อผ่านทางช่อง dmc
เราทำเป็น เราทำจนชำนาญจนคล่องนะจ๊ะ มันจะวุดเข้าไปเลย แต่ถ้าหาก เรายังทำไม่ชำนาญยังไม่คล่อง
เมื่อใจใสสว่างบริสุทธิ์เหมาะที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ พระอาจารย์จึงได้นำประกอบพิธีสักการะ มหาปูชนียาจารย์ทั้งสาม โดยให้ผู้แทนสาธุชน ถวายกรวยธูปเทียนแพ ผ่านพุ่ม และจุดประทีปเป็นพุทธบูชา พิธีต่อมา เป็นพิธีทอดผ้าป่ายานพาหนะแก้ว ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อกัลยาณมิตรนิตยามาสคาวา ได้เป็นผู้แทนอัญเชิญผ้าป่ายานพาหนะแก้วน้อมถวายแด่พระอาจารย์ ซึ่งมีกัลยาณมิตรอรไทยทาคาจิ
ภิกขุสังฆัสสะ
และกัลยาณมิตรปานทิพย์เนโมโตะ
นิยาเทมะ
เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายผ้าป่ายานพาหนะ
สาธุโนภัน
ขอน้อมถวาย
แก้ว
ยานพาหนะนี้
ยานพาหนะนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนา
เพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนา
บังสุกุลจีวร อันมีเจ้าของนี้ จงสำเร็จประโยชน์แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้
หลังจากนั้นเป็นพิธีถวายน้ำมันก๊าซเพื่อบำบัดความหนาว โดยมีกัลยาณมิตรสมประสงค์โมอาทาริ และกัลยาณมิตรนาตยาชุสุโบะเป็นผู้แทนกล่าวคำถวาย
ปะทีปายัง
ปฏิปยัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
น้ำมันเชื้อเพลิง
น้ำมันเชื้อเพลิง
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ก่อนเสร็จพิธี ผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันตัดริบบิ้นฉลองยานพาหนะแก้วซึ่งทุกท่าน ได้ร่วมบุญกันจัดหามาเพื่อใช้ในงานพระพุทธศาสนา ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับบุญใสๆในวันนี้ของทุกท่านด้วยนะครับ